ออกแล้วกันครับ
อีกรอน้องด้วย
ไปดูลงควรจะเหงาออกไปคู่กันเป็นเพื่อนกันเลย
กี่ใบกี่ใบ สองใบสองใบถือไปเลย
บอกก็ได้พัดลมไปซื้อ10 ใบ
มาแล้วตะกร้ามาแล้ว แหมคืนนี้พระทำงานเยอะไปเรา
ข้าวสาร5 กิโล1 กระสอบเร็ว
ใจหลวงพ่อเลยอ่ะ
โอ้โหของคาบิ๊กซีรับไปโอ้นั่นสิงโตทองไหล นะ ข้าวขาวสาวให้ นะ
ป้า
มีบัตรแล้วเชิญนะครับว่องไวนะครับ
สาวให้เอา
ฮะ
นั่น
มีบัตรว่องไวเลยไข่จะหมดแล้ว
ไข่จะหมดแล้ว
หมดอีกแล้วหมดไว
เอาไปกันซ้อนก่อน
ไป
จังเลย
สองใบ
เพิ่งกินกาแฟไปเมื่อกี้อย่าเพิ่งหมดแน่
คนละสองใบ
ฮะ
คนละสองใบ
เดี๋ยว เอาตะกร้าหมดอีกแล้วตะกร้าหมดอีกแล้ว
คนละสองใบ
อ้าวตะกร้าหมดอีกแล้วอยู่ในมือลูกค้าหมดแล้วแท้ ยังไม่ได้วางแกะไข่เลย
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
รอสักครู่
รอไม้ตักไข่ก่อนมานี่
รอให้พระแกะไข่ก่อน
ถือไว้ก่อนบัตรถือไว้
พัดลมเบอร์
ครบเมื่อไหร่แล้วก็ให้
อะไร
มารอ
ครบเลยครับขอบัตรด้วยครับ
พัดลมพัดลม บัตร
พัดลม
เบอร์20พัดลมเบอร์20นะตุ๊กตาหมีแพนด้าไปแล้วครับเบอร์ 4 โอ้โห
ป๊าเนี่ยได้ใบเดียว
ไป
น่ารักจะไม่มี เบอร์20พัดลมเบอร์20 มาโอ้โหยัง
ดูอีก อันนั้นกี่ใบ
หนึ่ง
สวยแล้วตัวสีฟ้าไว้
สองใบ ให้น้องด้วยเอ้า
ออกคู่เลยครับ 2 ตัว
ให้น้องด้วยไป
สองใบ
คู่กันเลยไปตัวเดียวไม่ได้มันเหงาต้อง
อ้าวของพี่ถือ
นะครับแต่เลย
ออกคู่ออกคู่
ไว้
ว่องไวกันเลยนะครับ
ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
พัดลม
ไม่ได้เรามาซื้อให้
ตะกร้ายังไม่มา ขอตะกร้าหน่อยลูก
ป้าหลวงเบอร์ 3
โยนมานี่หน่อยโยนมานี่หน่อย โยนมาใบหนึ่ง โยนมาใบหนึ่งไม่ต้องโยนมาโยนมาไม่ต้องกลัวโดนหัวลุง
ไป พีทครับ
เอาไป
ตั๋วได้แล้วครับไป
ผ้านวมรับไปผ้านวม
กี่ใบ ตักเลยครับตักเลย
อะไรเตาแก๊สออกแล้วหัวเตาแก๊สไปแล้ว หัวเตาแก๊สออกมาแล้วหัวที่สอง หัวเตาแก๊สออกมาแล้วครับหัวที่สองแล้ว ข้าวสารอีกหนึ่งกระสอบนะครับข้าวสารเสาให้จากบิ๊กซี
วางไว้นะครับไข่จะหมดแล้วครับวาง
รับไปรับไป
คนละ
ไว้ครับ
ตะกร้าเดียวคนละสองลูกเฮ้ยซ้อน
ทองคำยังไม่หมดครับ
โอ้ของเพื่อนหัวเตาแก๊สเนี่ย
สองลูก
ตาละ
ซ้อนเลยสองลูก
ขอตะกร้าด้วยครับตะกร้า
เดี๋ยวรอก่อนรอ
สองลูกพอแล้วโอ้ยสองลูกประมาณที่กระสอบ
นั่นของเจเจระวังไม้ตังพี่เขา ตาพีท
กี่ใบครับ10
ตาพีท
ใบเนาะ
อย่าล่วง
พีทละสองลูก
เท่าไหร่ ได้กี่อย่างแล้วดูดิ โอ้ยได้ตะกร้าเนี่ย
ได้ยัง
ได้ไหม มา
กี่ลูกมาดูดิกี่ลูก จับใส่ตะกร้าก่อน
เลยมาเลย
พีทอีกลูกหนึ่ง
กี่ใบครับ
พีทอีกลูกหนึ่ง
20 ตักเลยครับตักเลย ไวนะครับไข่จะหมดแล้วครับ
ให้เปลี่ยน
ไข่จะหมดแล้วนะ
เอาแล้วไปเลยครับวันนี้
ไข่จะหมดแล้ว
หัวเตาแก๊สหนึ่งหัวไปแล้ว
ลูกเดียวลูก
สองใบฮะ
หยิบเลยไหม
เดียวเอ้ย
อ๋อ
หยิบให้เลยไหม หยิบเลยเนาะ เอาทองไป
3 5
ลูกเดียวลูกเดียว
เอาทอง
9
ไปนะ ส่งไปเอาจักรยาน
พอสองลูก
5
โอ้ยระวังกระแทกหน้าเราพี่เขา
20 ว้าพัดลมเหลืออีก20ตัว
พอ
พัดลมเหลือ20ตัวแล้วทุกคน จักรยานเหลือ8 คัน ว่องไวว่องไวเลยนะครับจักรยาน
อีกลูกหนึ่งลูกหนึ่ง
จะได้ไม่ต้องเดินกลับบ้านขี่จักรยานกัน รถเครื่องฝากวัดไว้พรุ่งนี้เช้าค่อยมา
ได้แล้วได้แล้ว
เอาจักรยานไปอวดเขาก่อน ถ้าเขานอนแล้วเคาะประตูฉันได้จักรยานแกมาดูหน่อยสิ
ไปถือตะกร้าวางไว้
รถเครื่องแกไว้ไหน
ให้เจ๊ถือตะกร้าไป
ที่วัด
เจ๊ถือตะกร้า
เอาพอดเอาไม้คืนพี่เขา ไป
เสื้อรับไปเสื้อรับไปวันนี้250ตัวหมด177ตุ๊กตาเบอร์2 1ตัว เอาบันไดปีนมา
ไม่เอาจักรยานหรอ
ตุ๊กตาเบอร์2
อยากได้เอาอีกดิ เอาไปหนูต่อแถวลูกไป
สวย
เอาไปเร็ว ไปต่อแถวเร็วมาเร็ว
ไปแล้วตุ๊กตาเบอร์2พัดลมไอ้น้ำ เอ๊ะพัดลมไอ้น้ำนี่นี่ตัวนี้เลยตัวนี้เลย ละ พัดลมไอ้น้ำไหนมาตรงไหนไปได้เหรอ โอ้โห โชคดีไปได้พัดลมไอ้
หยิบเลยครับหยิบเลยหยิบเลย
เอ๊ะถอดอย่างนี้ลูก
น้ำโอ้โห
ส่งหยิบเลย กี่ใบครับกี่ใบ
ก็ไม่ซื้อต้ามันไอ้น้ำใส่น้ำแข็งยิ่งเย็น
ไม่ได้ยัง บัตรได้ยัง ได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วพัดลมไอ้น้ำออกไปแล้วนะ
กี่ใบครับ
ไม่เป็นไรใช่ไหม
หยิบให้เอาไหม ฮะ
ไปเด็กเดินไปเลย
หยิบลูกนึง หรือว่าเป็นสองลูกหยิบเองสองใบเอาไปเลย ไวไวไวไข่จะหมดแล้วนะ
อ๋อหนูต้องถอดลูกถอด
มีบัตรก็อย่าไข่เลยนะครับเดี๋ยวเราจะ
ถอดเท้านี่แหละลูก
ถอดเหรอ
ถอดไปนี่แหละใช่ ถอดเลยถอดเท้า
อย่าแกะไข่กันเองนะครับ
อย่าแกะเองนะครับไข่จะหมดแล้วนะครับ
ดึงเชือกสิลูกต้องผูกเปล่า
ให้แคชเชียร์แล้วแกะให้
ได้ยัง
ถ้าแกะกันเองเดี๋ยวรางวัลใหญ่หล่นไปเราไม่รับผิดชอบ
เอาวางเลยวางวาง
นะให้แคชเชียร์เราเองใช้ให้คุ้ม
ได้ยัง
นะให้แคชเชียร์เราแกะอย่าไปแกะเองเพราะเดี๋ยวเล็บจะหัก
เร็วเร็ว
อุตส่าห์ทำเล็บมาใหม่ๆสวยๆ
อ่ะ พอเดินขึ้นเลยลูก เร็วเร็วพี่ก็จะถ่ายรูป
นะ ใจเย็นๆครับเดี๋ยวแก่แล้วก็ตั้งรับไม่ได้ก็ต้องรอพนักงานหรือแคชเชียร์เคลียร์ให้นะครับ ไปได้ทุกคนนะครับ
ครับ
บนทำให้
นี่ข้างบนทำใหม่สวยเลยเห็นไหม
มีบัตรและบัตรใหม่เลยนะครับเดี๋ยวเราจะเช็คใหม่แล้วนะครับจะได้
เอามาเร็วเอามาเร็วเอาดอกไม้เนี่ยไว้เนี่ยลูก เอาไป
บัตรแล้ว
ปลาละครั้งไม่มีแล้ว
ใหม่ แล้วจะได้ไม่ต้องเหลือไปห้าใบยังไงเราก็ได้
เอา
ป้ามันมาไปดีกว่า
ครับเดินขึ้นไปเลยครับ
ละครั้งไม่มีแล้ว สวย
วางเลยครับเด็กๆวางเลย วางแล้วสาธุด้วยครับสาธุครับ พอดวางหรือยังดอกไม้ลูก ครับ ครับผม ใช่แล้วอันนี้เ
ป๊าป๊าแปะทอง
ป็นกิจวัตรลูก อ๋อครับครับ
ป๊าแปะ
แปะทองเด็กๆแปะทองเร็ว
เราให้ป๊าป๊าให้
วางเลย พี่บอสแปะทองเลย
หมดแล้ว แล้วนี่มันรอยพระพุทธบาท
รอยพุทธบาทจำลองลูก
หนูเรียนมาแล้ว
นี่แปะเลยครับแล้วก็แปะเสร็จนี่กระดาษใส่ตะกร้านะครับกระดาษใส่ตะกร้าไว้
นี่ทิ้งตรงนี้